สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูการดันนูนนะครับ โดยการใช้สูบนะครับ ใช้สูบจักรยานหรือสูบมอไซค์นะครับ ต่อเข้ากับแท่นกดของผมนะครับ นี่ครับ แล้วก็นำแผ่นพลาสติกไปปิ้งนะครับ บล็อกนะครับ ผมก็จะเสริมอยู่นะครับ เสริมสี่เสริมสองนะครับสี่มิลเสริมเข้าก็อีกสองนะครับ ก็นำแผ่นไปปิ้งนะครับ ลนแผ่นปิ้งให้นิ่มนะครับ นำมาวาง กดเสร็จแล้วผมก็ใช้ตัวหนีบนะครับหนีบ แล้วก็สูบ พอเย็นได้ที่นะครับ ก็ นะครับ นูนป่องเลยนะครับ ก็มาลองวัดดูกับชิ้นงานนะครับ ว่าจะได้ไหม โอ้โหขนาดนู้นขนาดนี้ยังไม่พอนะครับ ได้ฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ ครับ ฝั่งนี้ได้นะครับ ฝั่งนี้ได้ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเสริมขึ้นอีกนะครับ